สวัสดีครับ ผมนายพรหมเทพ สุทธิบูลย์ครับ รหัสนักศึกษา 644104039 ครับ หมู่เรียนที่ 64/27 ครับ วันนี้ก็เป็นคลิป EP ที่ 4 แล้วนะครับ ซึ่ง EP นี้นะครับผมก็จะอธิบายเรื่องขั้นคู่เสียงหรือว่า interval นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ไปเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ เนื้อหาวันนี้นะครับก็จะมีขั้นคู่เสียงครับ ชนิดของขั้นคู่เสียงครับ วิธีการหาชนิดของขั้นคู่ ขั้นคู่พลิกกลับ และขั้นคู่ enharmonic ครับ เรื่องแรกเลยก็คือขั้นคู่เสียงนะครับ หรือว่า interval นะครับ ขั้นคู่เสียงนะครับก็คือขั้นคู่ที่เกิดจากโน้ต2ตัวนะครับ ที่มีระยะห่างที่แตกต่างกันทำให้มีคุณลักษณะของเสียงที่แตกต่างกันในแต่ละประเภทของขั้นคู่ และยังเป็นส่วนประกอบสำคัญในการสร้างไทแอดและคอร์ดได้ด้วยครับ ขั้นคู่นะครับก็จะเกิดขึ้นได้2ลักษณะนะครับ นั่นก็คือขั้นคู่ผสานนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ harmonic interval นะครับ หรือว่าขั้นคู่ที่เป็นแนวตั้งนะครับทำให้เกิดเสียงพร้อมกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรากดไปที่แป้นเปียโนพร้อมกันนะครับ นั่นก็คือขั้นคู่ที่เป็น harmonic นะครับ หรือว่าขั้นคู่ประสานนั่นเอง ส่วนอีกชนิดหนึ่งนะครับก็คือขั้นคู่ทำนองหรือว่า melodic นะครับ ขั้นคู่ทำนองก็จะเป็นการกดทีละตัวโน้ตนะครับ เวลาเรากดเปียโนก็จะเป็นขั้นคู่ที่อยู่ในแนวนอนนะครับ ก็กดทีละตัวก็จะเป็นขั้นคู่ melodic นั่นเอง ซึ่งการวิเคราะห์ขั้นคู่นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย2ส่วนนะครับ นั่นก็คือ ตัวเลขบอกระยะห่างของขั้นคู่นะครับ แล้วก็ชนิดของขั้นคู่นะครับ ซึ่งตัวเลขบอกระยะห่างของขั้นคู่นะครับ ขั้นคู่ในส่วนที่เป็นตัวเลขจะเป็นการนับระยะห่างระหว่างโน้ตทั้ง2ตัวนะครับ โดยขั้นคู่นะครับจะใช้ชื่อตัวอักษรโน้ตเป็นหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตตัวใดตัวหนึ่งนะครับ หรือทั้ง2โน้ต โดยที่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายอะไรกำกับอยู่ เขาก็จะนับเป็นแค่ชื่อของตัวโน้ตนั้นๆเฉยๆนะครับ ก็จะแบ่งออกได้อีก2ประเภทนะครับ นั่นก็คือขั้นคู่แบบธรรมดา แล้วก็ขั้นคู่แบบผสมนะครับขั้นคู่ธรรมดานะครับ หรือว่า simple interval นะครับ ก็คือขั้นคู่ที่กว้างไม่เกินคู่8นะครับ เรียกว่าขั้นคู่ธรรมดาก็คือ simple interval นั่นเองนะครับ เราจะนับตั้งแต่โน้ตตัวล่างสุดนะครับ ไล่ไปจนถึงตัวบน เราก็จะได้ชื่อของขั้นคู่นั้นนะครับ แต่ต้องไม่เกินคู่8นะครับ กำหนดให้คู่2 คู่3 คู่6 คู่7นะครับ เป็นคู่ major และคู่1 คู่4 คู่5 คู่8นะครับ เป็นชนิดของ perfect นั่นเองครับ ต่อมานะครับขั้นคู่ผสมหรือว่าขั้นคู่ compound นะครับ ก็ขั้นคู่ compound นะครับก็คือขั้นคู่ที่กว้างเกินคู่ 8 ขึ้นไปนั่นก็คือคู่ 9 ขึ้นไปนะครับ โดยเรียกว่าขั้นคู่ compound นะครับ เราจะใช้วิธีการนับเหมือนกับวิธีแรกนะครับ แต่เราจะต้องเขียนคำว่า compound นะครับกำกับไว้หน้าขั้นคู่นั้นๆเสมอนะครับ เช่นเรานับได้คู่ 9 นะครับ เราก็จะเขียนเป็น compound 2 นั่นเองนะครับ อย่างเช่น ตัวอย่างข้างล่างนี้เลยนะครับ นี่ก็คือคู่ 9 นะครับ เวลาเราเขียนเราก็จะเขียนเป็น compound 2 นะครับ ซึ่งชนิดของขั้นคู่นะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ชนิดนะครับ ก็จะมี ขั้นคู่ perfect นะครับ ก็จะใช้ตัวย่อเป็นตัว P พิมพ์ใหญ่นะครับ ขั้นคู่ major จะใช้เป็นตัว M พิมพ์ใหญ่นะครับ ขั้นคู่ minor จะใช้เป็นตัว M พิมพ์เล็ก ขั้นคู่ diminished นะครับ จะใช้เป็นตัว D พิมพ์เล็ก หรือว่าสัญลักษณ์เป็นวงกลมแบบนี้นะครับ แล้วก็ขั้นคู่สุดท้ายก็คือขั้นคู่ augmented นั่นเองนะครับ จะใช้ตัวย่อเป็น A พิมพ์ใหญ่ หรือว่าสัญลักษณ์บวกแบบนี้เลย ซึ่งขั้นคู่ทั้ง 5 นะครับ ก็จะมีเสียงที่แตกต่างกันนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเอาไปใช้ในช่วงไหนของเพลงนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ โดยจะเป็นประเภทแรกนะครับ ก็คือประเภท ขั้นคู่เสียงกลมกลืนนะครับ ก็ทำให้รู้สึกฟังแล้วรู้สึกมีความสุขนุ่มนวลอ่อนหวานนะครับ ได้แก่ขั้นคู่ perfect และขั้นคู่ major นะครับ แต่ว่าจะยกเว้นคู่ 2 และคู่ 7 นั่นเองนะครับ และประเภทที่2นะครับ นั่นก็คือขั้นคู่กระด้างนะครับทำให้รู้สึกเครียด รู้สึกกดดัน รู้สึกเศร้านะครับ ได้แก่ขั้นคู่ minor แล้วก็ขั้นคู่ diminished นะครับ แล้วก็อีกขั้นคู่หนึ่งก็คือ augmented นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะให้อีกอารมณ์หนึ่งที่ตรงกันข้ามเลยครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ขั้นคู่นะครับ ว่าเราจะหาได้ไงนะครับ ว่าขั้นคู่นี้มันอยู่ในชนิดอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป เรียนรู้วิธีการวิเคราะห์กันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ นะครับสำหรับวิธีการ หาชนิดของขั้นคู่นะครับ เป็นการวิเคราะห์อะไรพวกนี้นะครับ มันจะมีอยู่2วิธีนะครับ นั่นก็คือเป็นวิธีการนับตารางนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีการ ดูทางด้านบันไดเสียงนะครับ ซึ่งวิธีแรกนะครับก็คือวิธีการนับตารางนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องมี 3 ส่วนนี้นะครับ ส่วนแรกนะครับนั่นก็คือตารางที่เอาไว้บอกระยะห่างนะครับ ของแต่ละชนิดนะครับ อันนี้เลย ซึ่งระยะห่างของเขานะครับ ก็จะเป็นเซมิโทนนะครับเนี่ยตัวเลขด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นเอาไว้บอกระยะห่างนะครับ ด้านบนก็จะเป็นชนิดของขั้นคู่นะครับ และส่วนที่ 2 ที่จำเป็นจะต้องมีนะครับ ในการนับนั่นก็คือแป้นเปียโนคู่ใจเราเลยนะครับ อันนี้นะครับ จะเป็นแป้นเปียโน1 octave นะครับ และส่วนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ เป็นตัวที่เอาไว้บอกนะครับว่า ระยะห่างเท่าไหร่คือชนิดอะไรนะครับ นี่ก็คือ เป็นตารางนี้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการหานะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในเว็บไซต์นะครับ เขาให้เรามาเป็น คู่ 3 นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเราได้มาแล้วนะครับ เรารู้แล้วว่ามันคือคู่ 3 นะครับ เราก็มาดูตรงนี้เลยครับ คู่ 3 เป็น major 3 นะครับ เขาบอกไว้ว่าเราต้องนับไปทั้งหมด 4 เซมิโทนนะครับ แล้วเราก็มาดูนะครับในโจทย์นะครับ เขาให้มาว่าโน้ตตัวล่างนั่นก็คือ โน้ตตัว F นะครับ หรือว่าตัวฟานะครับ ซึ่งเราจะต้องนับไปหาโน้ตตัว A flat นั่นเองนะครับ นี้เขาบอกให้เรานับไป 4 นะครับ ซึ่งเริ่มจากตัวฟานะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ นับ 1อันนี้ก็คือตัวฟานะครับ อันนี้ให้นับเป็น 0 นะครับ แล้วก็ 1 2 3 4 ซึ่งโจทย์ของเรานะครับ เราจำเป็นที่จะต้องไปเจอตัว A flat นะครับ แต่ตอนนี้นะครับ เราเจอเป็นตัว A ธรรมดานะครับ ซึ่งแน่นอนว่า เราจะต้องไปหา A flat นะครับ มันก็ต้องลดลงมา 1 ขั้นนะครับ ก็จะเจอตัว A flat นะครับ แสดงว่า จากเดิมนะครับ คู่ major 3 มันไม่ใช่นะครับ มันต้องลดลงมา 1 ขั้นนะครับ จาก major นะครับ ลดลงมา 1 ขั้นก็จะเป็น minor นะครับ แสดงว่าข้อนี้ ตอบ minor 3 นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ข้อนี้เขาให้มาเป็นคู่ 6 นะครับ ข้อนี้เขาให้มาเป็นคู่ 6 คู่ 6 นะครับ โดยโน้ตตัวแรกนะครับ เขาให้มาเป็นโน้ตตัว C เราก็ดูนะครับ คู่ 6 จะต้องนับไป 9 นะครับ โน้ตตัว C นะครับ ซึ่งเราจะต้องนับไปหาตัว A double flat นะครับ A double flat ก็คือ ตัว G นั่นเองนะครับ เราก็นับไปเลยนะครับ จากตัว C เราเริ่มนับไปทั้งหมด ตามตารางเขาบอกไว้ว่าให้นับไป 9 นะครับ 9 เซมิโทนก็นับไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9ตอนนี้ เราอยู่ที่ตัว A นะครับ ถ้าเราจะมาที่ตัว A double flat นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เราจะต้องถอยมา 1 2 จากเดิมนะครับ เป็น major ถ้าถอยลงมา 2 ก็จะเป็น dim นะครับ ซึ่งคำตอบของข้อนี้ก็คือ dim 6 นั่นเองนะครับ ง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกหนึ่งข้อนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ ข้อนี้ก็คือเป็นคู่ 7 นั่นเองนะครับ คู่ 7 เราก็มาดูตารางนะครับ นี่คู่ 7 นะครับ คู่ 7 จะต้องนับไปทั้งหมด 11 เซมิโทนนะครับ ซึ่งเราก็มาดูนะครับ โน้ตตัวแรกก็เป็นตัว C sharp นะครับ C sharp ก็คือตัวนี้นะครับ เราจะต้องนับไปหาตัว B นับไป 11 เซมิโทนนะครับ เราก็เริ่มเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 มาตกอยู่ที่ตัว C ครับ ซึ่งถ้าเราจะไปหา B นะครับ เราก็ต้องถอยลงไป 1 ขั้นนะครับ จาก major ถอยลงมา 1 ก็จะเป็น minor นั่นเองนะครับ แสดงว่าข้อนี้ก็เป็น minor 7 นะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับจะเป็นการหาแบบ compound นะครับ ขั้นคู่ compound นะครับ ก็จะมองขึ้นมายากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ระยะห่างกันมากนะครับ วิธีการสังเกตนะครับ ให้เราดูที่ตัวโน้ตนะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นโน้ตตัว A นะครับ แล้วข้างบนนะครับเป็นโน้ตตัว C เราก็ทำการนะครับ ร่นระยะของเขาลงมานะครับ อยู่ที่ C ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า A กับ C นะครับ ห่างกันแค่ 1 2 2 เสียงเท่านั้นนะครับ แสดงว่ามันเป็น ถ้ามันอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นคู่ 3 นะครับ ซึ่งในนี้นะครับคู่ 3 นั่นก็คือ compound 10 นั่นเองนะครับ แสดงว่าเรารู้แล้วนะครับ ว่าตอนนี้มันอยู่ในช่องของ คู่ 10 แน่นอนนะครับ นั่นก็คือ compound 3 นะครับ แล้ววิธีการหาชนิดนะครับ เราก็หาเหมือนกันเลยนะครับกับ แบบคู่ 3 นะครับ นั่นก็คือนับไป 4 เซมิโทนครับ โน้ตตัวแรกอยู่ที่ตัว A นะครับ เราจะต้องไปหา C โดยนับไป 4 นะครับ ก็นับไปเลยนะครับ 1 2 3 4 ตอนนี้มันอยู่ที่ C sharp นะครับ ถ้าจะมาหา C นะครับ ต้องลดลงมา 1 ขั้นนะครับ จาก major ก็จะเป็น minor นะครับ แสดงว่าข้อนี้นะครับเป็น minor 3 นะครับ minor 3 แต่ว่าในนี้นะครับมันไม่มี minor 3 เราก็มาดูนะครับว่าเลข 3 มันเป็น compound ของ 3 นั้นก็คือ 10 แสดงว่าข้อนี้ก็ตอบเป็น minor 10 นั่นเองครับ ก็ง่ายๆนะครับ วิธีการหา compound เราก็อิงมาจาก การหาขั้นคู่แบบปกติเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการหาขั้นคู่โดยการนับ ตารางนะครับ สำหรับวิธีการวิเคราะห์วิธีที่2นะครับ นั่นก็คือวิธีการดู บันไดเสียงนะครับ ให้เราดูที่ตัวอย่างตอนนี้นะครับ เป็นโจทย์นะครับ ถ้าเราจะสังเกตด้วยบันไดเสียงนะครับ เราดูยังไงนะครับ ให้เราดูที่ โน้ตตัวล่างนะครับ มันอยู่ใน บรรทัดของ ตัว A นะครับ ฉะนั้นนะครับวิธีการดูนั่นก็คือ เราก็ไปดูนะครับว่าในคีย์ A นะครับ มีตัว B อยู่ไหมนะครับ ซึ่งในคีย์ A นะครับ ถ้าเราไปดูมันก็จะ มีตัว B นะครับ แสดงว่า ถ้า A มี B นะครับ มันก็จะเป็นตรงตามนี้เลยนะครับ ตามระยะห่าง ตามตารางระยะห่างเลย แสดงว่าข้อนี้นะครับ ตอบเป็น perfect C นั่นเองนะครับ เพราะว่า ในคีย์ A มีตัว B อยู่ ข้อถัดมานะครับ นั่นก็คือ ให้เราดูที่คีย์ อันนี้เป็นตัว F นะครับ ก็ให้เราไปดูที่คีย์ F นะครับ ว่ามีตัว C อยู่ไหมนะครับ ซึ่ง ในคีย์ F นะครับ ก็มีตัว C อยู่ แสดงว่า มันคือขั้นคู่ เราต้องนับนะครับ อันนี้เป็นคู่ 5 นะครับ แสดงว่ามันอยู่ในคู่ของ perfect 5 นั่นเองนะครับ เพราะว่าในคีย์ F มีตัว C อยู่นะครับ อันนี้นะครับก็คือ คู่ 2 นะครับ ซึ่งเราก็ไปดูนะครับว่าในคีย์ A มีตัว B ไหมนะครับ ซึ่งตามบันไดเสียงมันก็มีนะครับ แสดงว่ามันก็คือคู่ major 2 นั่นเองครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการหาโดยการดูตารางนะครับ ถ้ามันไม่มีอยู่ในคีย์นะครับ เราก็ต้องทำการ บวกลบตามตารางนี้เลยนะครับ ถ้าบวกขึ้นไป 1 ก็จะเป็น aug ถ้าลบลงมา 1 ก็จะเป็น minor ลบลงมา 2 ก็จะเป็น dim ก็ดูตามนี้เลยครับ สำหรับวิธีการหาโดยการ ใช้บันไดเสียงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการวิเคราะห์ขั้นคู่นะครับ ทั้งแบบนับตารางและแบบการสังเกตโดยใช้บันไดเสียงนะครับ หรือว่าใช้คีย์นั่นเองนะครับ และเรื่องถัดไปนะครับ นั่นก็คือเรื่องของขั้นคู่พ้องเสียงนะครับ หรือว่า enharmonic วิธีการหาก็คือนะครับ เปลี่ยนตัวโน้ตตัวใดตัวหนึ่งให้เป็น ไม่ว่าจะเป็นโน้ตด้านบนหรือโน้ตด้านล่างก็ได้นะครับ ให้เป็นตัวพ้อง หรือว่าเป็นตัว enharmonic นะครับ ขั้นคู่ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น ตามแผนภาพนะครับ เราจะสังเกตได้นะครับว่า ทั้งสอง ขั้นคู่นะครับ จะมีตัว C เหมือนกันนะครับ แต่ว่าวิธีการเขียนนะครับ ข้อหนึ่งนะครับก็จะเขียนเป็นตัว G sharp นะครับ ส่วนอีกข้อนะครับจะเขียนเป็นตัว A flat นะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าทั้งสองคู่นี้นะครับ มันก็มีเสียงที่เหมือนกันนะครับ แต่วิธีการเขียนนะครับ ก็จะเขียนแตกต่างกันไปนะครับ มันก็เขียนได้ทั้งสองแบบนะครับ ซึ่งในเมื่อมันเป็นแบบนี้นะครับ ชนิดของมันก็จะเปลี่ยนไปเช่นกันนะครับ ซึ่งนี่ก็คือขั้นคู่พ้องเสียง enharmonic interval นะครับ เรื่องถัดไปนะครับก็เป็นเรื่องขั้นคู่พลิกกลับนะครับ หรือว่า inversion interval นะครับ ขั้นคู่พลิกกลับนะครับ เป็นการพลิกกลับโน้ตตัวใดตัวหนึ่งที่สลับกันนะครับ จากโน้ตที่อยู่ด้านล่าง ก็พลิกกลับไปไว้เป็นโน้ตตัวบน หรือว่าจะเอาโน้ตตัวบนพลิกกลับมาเป็นตัวล่างนะครับ ซึ่งจะทำให้ขั้นคู่นะครับ เปลี่ยนไปทั้งตัวเลขและชนิดของขั้นคู่นะครับ โดยแบ่งระหว่างตัวเลขและชนิดของขั้นคู่นะครับ ตัวเลขในการพลิกกลับทั้งสองจะต้องบวกกันได้ผลลัพธ์เป็น 9 นะครับ ถ้าจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็ให้ดูแผนภาพด้านล่างนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับเป็นคู่ 5 นะครับ เขาจะทำการพลิกกลับโน้ตตัวล่างไปไว้บนนะครับ ถ้าอันแรกเป็นคู่ 5 นะครับ เราก็ต้องบวกให้ได้ 9 นั่นก็คือพลิกกลับแล้วจะต้องเป็นคู่ 4 นั่นเอง เนี่ยเมื่อพลิกกลับขึ้นไปแล้วก็จะเป็นคู่ 4 นะครับ ตามภาพเลย แต่อันนี้นะครับพลิกตัวบนลงมานะครับ จากเดิมเป็นคู่ 5 นะครับ พอพลิกลงมามันก็จะเป็นคู่ 4 ประมาณนี้ครับ และชนิดของเขาก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เมื่อเราพลิกกลับไปมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ โดยจะเปลี่ยนตามตารางนี้นะครับ เป็นความสัมพันธ์ของขั้นคู่นะครับ โดยถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนจาก perfect นะครับ มันก็จะไปเป็น perfect เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนจากขั้นคู่ major มันก็จะไปเป็นขั้นคู่ minor นะครับ เปลี่ยนจาก minor ก็จะเป็น major เปลี่ยนจาก aug นะครับ ก็จะเป็น dim นะครับ ส่วนเปลี่ยนจาก dim ก็จะกลับมาเป็น aug นะครับ เช่นตารางด้านล่างนี้เลยนะครับ ก็จากเดิมนะครับเป็น perfect เมื่อพลิกไปนะครับ มันก็จะเป็น perfect เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับพลิกก็จะเป็น perfect เหมือนเดิม แต่ว่าข้างล่างนะครับ จาก minor นะครับ เมื่อเราทำการพลิกขึ้นไปข้างบนมันก็จะเป็น major 6 นะครับ เนี่ยจาก minor 3 ก็พลิกไปเป็น major 6 นะครับ บวกกันได้ 9 นะครับ ส่วน minor ก็เป็น major อันนี้นะครับจาก aug เปลี่ยนเป็น dim นะครับ เนี่ย2บวก7ก็เป็น 9 ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการพลิกกลับนะครับ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับ และเรื่องขั้นคู่ของเราในวันนี้นะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบ การอธิบายไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็เหลืออีก1 EP นะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับ EP ถัดไป ก็เป็น EP เกี่ยวกับเรื่องของ Triad นั่นเองนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ